สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของประโยคกันเลยนะคะ เรามาดูกันเลยว่าชนิดของประโยคมีอะไรกันบ้าง ตามมาดูเลยจ้า ประโยคเกิดจากการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นมา เรียงกัน แล้วได้ใจความสมบูรณ์ ประโยคประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง ใช้สื่อสารกันได้ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ประโยคจำแนกตามลักษณะโครงสร้างได้สามชนิดดังนี้จ้า ประโยคแบ่งได้สามชนิดคือ ประโยคความเดียว หรือเรียกว่าเอกัตถประโยค ประโยคความรวม เรียกว่าอเนกัตถประโยค ส่วนประโยคความซ้อนคือสังกรประโยค เรามาดูประโยคความเดียวกันก่อนเลยค่ะ ประโยคความเดียวคือประโยคที่มีใจความเพียงความเดียว มีภาคแสดงภาคเดียวเช่น ลมพัด ควายกินฟางข้าว ลิงขึ้นต้นมะพร้าว เรามาดูประโยคความเดียวอาจมีส่วนขยายนะคะ ในในประโยคนี้ค่ะ เช่น มาวิ่งเร็วมาก คำว่ามากเป็นส่วนขยายของประโยคนี้ค่ะ ควายตัวนั้นกินฟางข้าว คำว่าตัวนั้นเป็นส่วนขยายของประโยคนี้นะคะ ส่วนลิงขึ้นต้นมะพร้าวสูง คำว่าสูงเป็นส่วนขยายของประโยคค่ะ ค่ะ ส่วนประโยคความรวมคือการที่เอาประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยคมารวมกัน โดยใช้สันธานเป็นตัวเชื่อม นักเรียนมาดูกันเลยนะคะ ประโยคความรวมแบ่งได้สี่ชนิดคือ หนึ่ง ใจความคล้อยตามกัน ใช้สันธาน และ ทั้งและ แล้วก็ แล้วจึง ครั้นก็ ครั้นจึง ถ้าว่า ถ้าก็ พิว่า เป็นตัวเชื่อม เช่น ตาและยายไปวัด ครั้นเขาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว พอฝนตกแล้วแดดก็ออก ส่วนข้อสองใจความขัดแย้ง นักเรียนมาดูกันเลยนะคะ โดยใช้สันธาน แต่ ถึงก็ กว่าก็ แต่ทว่า เช่น แดงเป็นชาวนา แต่ขาวเป็นชาวไร่ กว่าเขาจะทำเขื่อนน้ำก็ท่วม ถึงเธอรูปสวยก็พูดจาไม่สุภาพ นักเรียนมาดูข้อสามเลยค่ะ ใจความให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยใช้สันธานหรือมิฉะนั้น ไม่เช่นนั้นเป็นตัวเชื่อม เช่น เธอจะเรียนนิติศาสตร์หรือบัญชี เธอไปกับฉันมิฉะนั้นเธอเฝ้าบ้าน เธอต้องเลิกเล่นการพนันไม่เช่นนั้นเธอจะติดคุก อ่ามาดูข้อสี่กันเลย ใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน จะใช้สันธานแบบไหนอ่าเพราะ เพราะจึง เพราะฉะนั้น จึง ฉะนั้น จึง เป็นตัวนั้น เป็นตัวเชื่อม และจะต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อน แล้วมีผลตามมาภายหลังค่ะ เช่น เพราะเขาขยันจึงร่ำรวย ฝนตก ฉะนั้นน้ำจึงท่วม นักเรียนมาดูข้อสังเกตกันเลยนะคะ ถ้าผลเกิดก่อนเหตุตามหลังจะเป็นประโยคความซ้อน เช่น เขาสอบตกเพราะเขาป่วย น้ำท่วมเพราะเขื่อนพัง ประโยคความซ้อนคือประโยคที่มีประโยคใหญ่หรือประโยคหลักอยู่หนึ่งประโยค แล้วมีประโยคย่อย ซึ่งเป็นประโยคความเดียวซ้อนอยู่ เช่น ประโยคหลักเรียกว่ามุขยประโยค ซึ่งคำว่ามุขแปลว่าหลักหรือใหญ่นั่นเองค่ะ ประโยคย่อยที่ซ้อนอยู่เรียกว่าอนุประโยค อนุหรือแปลว่าเล็กนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคความซ้อนนะคะ คุณครูได้ยกตัวอย่างมาสามประโยคด้วยกัน ประโยคที่หนึ่ง เขารักคนที่สวมเสื้อสีแดง เป่าบุญจิ้นประหารขุนนางซึ่งเป็นโจร เขาวิ่งจนเป็นลม นักเรียนมาดูประโยคย่อยของประโยคความซ้อนกันเลยนะคะ ซึ่งแบ่งได้สามชนิดค่ะ มีอะไรบ้างมาดูเลย ชนิดที่หนึ่ง นามานุประโยค คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่อย่างนาม อาจเป็นบทประธาน หรือบทกรรมของประโยคใหญ่ก็ได้ เช่น ผู้ร้ายฆ่าคนซ่อนอยู่ในกระท่อม อันนี้เป็นประธานนะคะ เขาเห็นงูเขียวกินเขียด อันนี้เป็นบทกรรม และมักมีคำเชื่อมคือคำว่าให้ คำว่าว่า คำว่าเช่น ฉันไม่โกรธให้เขา เขาพูดว่าอากาศกรุงเทพเป็นพิษ อันนี้คือนามานุประโยคนะคะ คือชนิดที่หนึ่งค่ะ เรามาดูชนิดที่สองกันเลยของประโยคย่อยนะคะ คุณานุประโยค คืออนุประโยคที่ขยายนามหรือสรรพนามในประโยคหลัก โดยมีประพันธสรรพนามที่ซึ่งอันเป็นบทเชื่อมนะคะ เช่น เขาตีสุนัขที่กัดไก่ เขาอภิปรายโรคเอดส์ซึ่งเป็นโรคร้ายแรง ทหารพรานเดินป่าอันรกร้างกว้างใหญ่ เรามาดูชนิดที่สามกันเลยนะคะ วิเศษนานุประโยค คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่อย่างคำวิเศษ คือขยายกริยา หรือขยายวิเศษในมุขยประโยค มักจะมีประพันธ์วิเศษ เช่น ขณะที่หลังจาก เหมือน จน ตาม เพราะเป็นบทเชื่อมนะคะ เรามาดูกันเลยมีประโยคอะไรบ้าง เขาเป็นคนทำงานขณะที่ฝนตก หลังจากเขาป่วยเขาลาออกจากงาน เขาคอยเธอเหมือนข้าวคอยฝน วัวเดินจนหญ้าตาย เขาทำงาน ตามเจ้านายสั่ง ชาวบ้านล้มตายเพราะน้ำท่วม สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าจ้า แล้วก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ให้ครูด้วยนะจ๊ะนักเรียน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย